สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 นายเศรษฐาทวีสินพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีทั้ง 34 คน เดินทางมายังทำเนียบรัฐบาล เพื่อเตรียมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในเวลา 14 นาฬิกา ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน โดยได้นัดหมายเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีเพื่อถ่ายภาพติดบัตรประจำตัวณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล จากนั้นจะกลับมาถ่ายภาพหมู่ที่บริเวณหน้าตึกไทยคู่ฟ้า เวลา 15 นาฬิกาและแถลงข่าวณตึกสันติไมตรี ขณะที่บรรยากาศภายในทำเนียบรัฐบาลเป็นไปอย่างคึกคัก บรรดาสื่อมวลชนต่างทยอยเดินทางมาติดตามเป็นจำนวนมาก โดยเจ้าหน้าที่ได้เตรียมพื้นที่สำหรับถ่ายภาพติดบัตรประจำตัวรัฐมนตรีที่บริเวณห้องสีเหลืองตึกสันติไมตรี เจ้าหน้าที่ทำเนียบรัฐบาลได้มีการจัดเตรียมสถานที่จอดรถให้กับนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี รวมถึงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไว้บริเวณโรงจอดรถข้างห้องผู้สื่อข่าว ซึ่งแต่เดิมสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและทีมงานจะจอดรถประจำตำแหน่งอยู่บริเวณหลังตึกไทยคู่ฟ้า แต่ในสมัยรัฐบาลนายเศรษฐาได้มีการปรับเปลี่ยนโดยนำรถมาจอดรวมกันทั้งหมด โดยนายเศรษฐาได้เดินทางเข้ามายังทำเนียบรัฐบาลในเวลาประมาณ 10:45 น.ด้วยรถยนต์ส่วนตัว Lexus LM 350h Executive 4 ที่นั่ง สีดำป้ายแดง หมายเลขทะเบียนถถุง 6506 กรุงเทพมหานคร สำหรับรถเบนซ์ประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรุ่น S600 กาดซีดานลอง หลังจากเข้าศูนย์เพื่อดูแลและเช็คระยะต่างๆ ขณะนี้ได้จอดประจำไว้ที่บ้านพิษณุโลก พร้อมรถประจำตำแหน่งของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้นายเศรษฐาได้ตัดสินใจที่จะใช้รถยนต์ส่วนตัวในการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี นั่นคือรถยนต์ Lexus LM 350h Executive 4 ที่นั่ง มูลค่า 7,590,000 บาท เป็น First Class รถรุ่นดังกล่าวมีคุณสมบัติพิเศษ cabin lounge ห้องโดยสารระดับ First Class ตอนหลังออกแบบเพื่อมอบประสบการณ์การเดินทาง ด้วยแรงบันดาลใจจากที่นั่งเครื่องบินโดยสารชั้นใหญ่ First Class พร้อมผนังกั้นความเป็นส่วนตัว กระจกปรับความเข้มแสงอัจฉริยะหน้าจอขนาดใหญ่ 48 นิ้ว ระบบเครื่องเสียงชั้นเลิศ Mark Levinson Reference 3D Surround Sound System
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ